สุดเศร้า พลอย ผู้จัดการเบลล่าแจ้งข่าวร้ายและวันนี้ก็มาถึง ขอแสดงความเสียใจกับพลอย ผู้จัดการคนเก่งของนางเอกสาวเบลล่า ราณี ที่ล่าสุดได้สูญเสียน้องหมาที่รักไป โดยพลอยได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความไว้อาลัยน้องหมาว่า All Last Heart ชีวิตคนเราเหมือนเล่นรถไฟเหาะ ไม่ว่าเราจะค้นคว้าหาความสุข ชื่อเสียงเงินทอง หรือสิ่งใดๆมากมายแค่ไหน ก็ไม่สามารถใช้มันเพื่อห้ามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ การเกิด แก่เจ็บ และตายได้ และการรับมือกับการจากลาเป็นเรื่องที่ยากที่สุด ขอบคุณน้องที่เข้ามาเติมเต็มหัวใจของพี่ ทำให้พี่รู้ถึงความรักแท้เสมอเมื่อหันไปมองว่าไม่ว่าจะในวันที่ดีหรือแย่แค่ไหน และวันนี้ถึงมันจะเป็นความรักที่พี่รู้อยู่แล้วว่าจะต้องเสียใจในตอนจบ เพราะอายุขัยเราไม่เท่ากัน แต่ถ้าเทียบกับความสุขที่น้องมอบให้นั้น มันช่างเป็นความเสียใจที่คุ้มค่าจริงๆ หวังว่าที่ผ่านมาพี่ได้มอบความรักและความอบอุ่นให้น้อง เพียงพอแล้วในชีวิตนี้ จะรักและนึกถึงน้องเสมอ เจ้าบ้องของพี่ บาลอง